ที่3ถึงสสิงหาคม2567นายสัญญาฮวาัสุวรรณรักษาการผู้ว่าการกระเข่งชาติมอบหมายให้ในายสมเจ็ตประพันธ์บัณฑิตรองผู้ว่าการกระเข่งชาติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนดินแดงพศ2568ถึง2572โดยมีนายเทพพรีทีรรงผู้ช่วยผู้ว่าการกระทข่งชาตินายวิชยะสิริชัยเจริญกน คู่วยการฝ่ายพื้นฟูและพัฒนาเมืองพร้อมด้วยผู้อยู่อาศัยโครงการเขตชุมชนอินแดง1และ2โครงการฟื้นฟูเมืองชุมชนดินแดงอาคารแปลงจีและอาคารดีหนพาคีเคืรอข่ายและผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมณโรงแรมเลิศธานีอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี สำหรับการทำแผนพัฒนาชุมชนดินแดงนะคะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะเพราะว่าในปัจจุบันนี้และในอนาคตอันใกล้นะคะทางชุมชนดินแดงนั้นได้มีการพัฒนาโครงสร้างทางกายภาพซึ่งเป็นการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียววันนี้พี่น้องชาวชุมชนดินแดงได้แสดงเจตนารมร่วมกันที่จะพัฒนาในมิติต่ตางๆอย่างสร้างสารรค์นะคะตั้งแต่มิติทางด้านเศรษฐกิจ มิติทางด้านสิ่งแวดล้อมมิติทางด้านการรักสุขภาพและก็มิติของการอยู่ร่วมกันและการสร้างสารรค์ภาวะผู้นำในชุมชนสำหรับในการสัมมนาในวันนี้ก็อยากจะได้คีการ์จอดรถนะครับเข้ามาใช้ในชุมชนนะครับเพื่อเข้ามาต่อยอดนะครับจัดสถานที่จอดรถภายในนะครับแล้วก็เรื่องของโครงการก,กิจกรรมต่างๆที่มีส่วนร่วมที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามา เข้ามามีส่วนร่วมหรือเข้ามาเป็นผู้นําในชุมชนในชุมชนเพื่อต่อยอดต่อไปแล้วก็ในส่วนของปัญหาเรื่องยาเสพติดต,ต่างๆนะครับก็อยากจะให้ทางหน่วยงานหรือโครงการต่างๆที่ที่ที่มาเสนอกันในวันนี้อย่างเช่นสอนอดินแดงนะครับแล้วก็ทางศูนย์สาธารณสุขศูนย์สี่เนี่ยเข้ามาบูรณาการร่วมกันนะครับจัดโครงการอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดเพื่อจะทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นพื้นที่สีขาวนะครับปลอดจากยาเสพติดแล้วก็ทำให้ชุมชนเนี่ย น่าอยู่แล้วก็ยั่งยืนก็แนะนำของสนดินแดงนะครับก็โครงการที่เราคิดว่าน่าจะเอาเข้ามาหาจุมชนได้ก็คือเป็นโครงการอ่าชุมชนยั่งยืนหรือปัจจุบันที่รัฐบาลกําลังทําเป็นนโยบายเร่งด่วนคือโครงการบําบัดยั่งยืนนะฮะก็คือคิดว่ามีประโยชน์กับชุมชนเพราะว่าเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดการที่อ่าชุมชนจะปลอดยาเสพติดได้ก็คือการให้ชุมชนเป็นคนอะไรครับเป็นคนกวาดบ้านตัวเองให้สะอาดและอีกโครงการหนึ่งที่คิดว่านด้มีประโยชน์ก็คือโครงการแจ้งข่าว ซึ่งเป็นการเอาประชาชนในชุมชนนั่นเองเป็นคนแจ้งข่าวว่าแม่ว่าจะเป็นอาชญากกรรมยาสิติดอะไรเงี้ยเป็นข้อมูลให้กับพวกเราครับผลประโยชน์ที่ว่าจะได้ไม่ได้คือขึ้นอยู่กับที่ชุมชนเองอยู่ที่ประชาชนในชุมชนนั้นน,นว่าคุณจะให้ความร่วมมือกับพวกเราได้แค่ไหนทั้งนี้การอบรมดังกล่าวได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรวิมลชอบชื่นชมและคณะ บรรยายให้ความรู้ในหัวข้อประเด็นยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ของแผนพัฒนาชุมชนดินแดงพศ2568-2572ถึง 2, 2. กำหนดเป้าประสงค์และตัวชี้วัดความสำเร็จตามประเด็นยุทธศาสตร์ของแผนพัฒนาชุมชนดินแดงพศ2568-2572ถึง 2, 2. และหัวข้อโครงการและกิจกรรมที่รองรับชุมชนดินแดงสามัคคีมีสุขมุ่งสู่เมืองอัจฉริยะโดยแบ่งกลุ่มย่อย ให้ผู้อยู่ใส่ระดมความคิดเห็นพร้อมนำเสนอซึ่งการแข่งชาติจะนำไปเป็นแนวทางในการพัฒนาชุมชนดินแดงต่อไป